เป็นอย่างไรบ้างครับในเกมเมื่อคืนนี้ทุกท่านมองอย่างไรครับเกมที่ลิเวอร์พูลชนะคาร์ลสรูห์ 4-2 นะครับเริ่มจากการจัดผังตัวผู้เล่นก่อนเลยครับ ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ ถ้าดูจาก line up ขึ้นมาเป็น 4-3-3 นะครับดูจากตัวผู้เล่นแต่สุดท้ายการเล่นจริงๆก็คือมันเป็นการต่อยอดจากเดิมคือ 3-2-2-3 นะครับ รายชื่อเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลมีใครบ้างประตูใช้ทางด้านเควินเคเลเฮอร์นะครับเนื่องจากว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ย จริงๆไม่ได้เจ็บอะไรมากนะครับ ก็ ฝั่งลิเวอร์พูลให้พักไปก่อนเพราะว่าจริงๆตอนไปรับใช้ทีมชาติบราซิลมีเจ็บข้อนิ้วนิดนึงนะฮะแผงหลังนี่มีอิบราฮิมาโคนาเต้ฟูจิฟานได นี่เป็นการสวมปลอกแขนกัปตันทีมครั้งแรกของเขาเลยนะครับ หลังจากที่ท่ามกลางข่าวของเฮนเดอร์สันที่เตรียมจะย้ายไปในลีกซาอุเนาะ แบ็กซ้ายยังเป็นแอนโดโรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาใช้คอนเนอร์แบดลีย์ ดาวรุ่งนะครับส่วนแดนกลางใช้เทรนต์อลิสเตอร์อาร์โน เล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข6ก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ทางขวาเลือกใช้ทางด้านบ๊อบบี้คลาร์กด้านซ้ายเนี่ยเลือกใช้โดมินิกโซบอสไลน์นะครับ แล้วก็สามประสานแดนหน้าในเกมเมื่อคืนนี้ใช้โมฮัมเหม็ดซาร่า ดาวินนูนเยสแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลได้ประตูเร็วด้วยนะครับจาก ดาวินนูนเยสเพียงแค่3นาทีแรก นุนเยสให้ซาร่าคืนครับเหมือนจังหวะแรกเนี่ยนุนเยสไม่กล้ายิงด้วย นำแต่3ทีแรกแต่ มาโดน แซง2ประตูนะครับซึ่งแต่ว่าไปก่อนนั้นมีจังหวะที่ฟันได้โหม่งเข้าแต่ว่าโดนจับทำฟาวล์ไปก่อน แต่ลิเวอร์พูลมาเสียประตูนะครับจากลูกฟรีคิก โดน สตินโด วอลเล่แถว2เข้าไปนะครับ 1-1 ครึ่งหลังลิเวอร์พูลเจอจังหวะ โดนโต้กลับ แล้วก็ โดนโต้กลับแล้วเสียประตูนะครับ จากเซบาสเตียนยุง โอ้โหถึงตอนนั้นแบบโอ้โหลิเวอร์พูลปัญหาคือกลางรับขนานแท้ดูเทรนเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับแต่ดีที่ว่าลิเวอร์พูลมาได้3ประตู3ประตูชนะ 4-2 นะครับจากโคดี้กักโป แล้วก็ดิโก้โชต้า ในช่วงทดเวลา2นาทีสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะไป4-2 ประเด็นที่เห็นในเมื่อคืนนี้เริ่มกันว่าเลยนะครับเริ่มประเด็นแรกเลยก็คือ2นักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือโดมินิกโซบอสไลกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะ ลงเล่นคนละครึ่งนะครับครึ่งแรกเป็นโซบอสไลก่อนครึ่งหลังค่อยเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ แม็กอลิสเตอร์เนี่ย มีแอสซิสต์ด้วยเมื่อคืนนี้จังหวะจ่ายให้โชต้านะครับนาที สุดท้ายของการทดเวลาเนาะ ลูกที่4ในเกมเมื่อคืนนี้นี่นะครับ ผลงานก็ค่อนข้างที่น่าจะประทับใจอยู่แต่ส่วนตัวโซบอสไลน์อาจจะต้อง มีจุดที่ยังต้องปรับอยู่นะครับ เมื่อคืนนี้โซบอสไลน์เนี่ยจ่ายบอลพลาดไป2ครั้งนะครับ ใน 45 นาทีแรกและมีการวางบอลทั้งยาวและสั้นให้เห็นแต่จุดหนึ่งก็คือพอช่วงครึ่งแรกไปยืนกลางทางซ้าย กลางทางซ้ายแล้วทางขวาเป็นบ๊อบบี้คลาร์กดูจะไม่ค่อย work มากนักนะครับแต่พอปรับมาเล่นทางขวาในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะ เล่นร่วมกับโมซาร่าได้ดีเลยประสานงานได้ดีเลยนะครับส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ย ในครึ่งหลังออกสตาร์ท เล่นบนขวานะครับแต่ดูจะเป็นตัวฟรีนะสลับกับทางด้านของโคดี้กักโปที่สอดขึ้นไปเป็นเหมือนหน้าคู่กับโชต้า นะครับ ลงมาช่วงเกมอะกักโปแต่โชต้าเป็นหน้าเป้าแต่เราได้เห็นการประสานงานกันของทั้ง3คนหลายครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะลูกหนึ่งที่ทำชิ่งก่อนกักโปชิปไปให้โชต้า แล้วยิงเข้าประตูไปและเป็นการเข้าทำที่สวยและดูรู้ใจกันดีเลยนะครับ ก่อนจะมามีแอสซิสต์ท้ายเกมปลดล็อกไปอีกนะขณะใน ส่วนของเกมรับ ก็มีการลงมาช่วยไล่บอลตัดเกมได้อยู่หลายครั้งเช่นกันก็ถือว่าครบเครื่องทีเดียวเนาะเอาเป็นว่าดูกันไปต่อครับนะอันนี้เพิ่งเกมแรกนะครับ ประเด็นถัดมาครับคือการที่ เราเสียทั้งเฮนเดอร์สันและก็ฟาบินโญก็เลยทำให้ เกมเมื่อคืนนี้ เจนคอปเลือกใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมายืน กลางเรียกว่าเป็นกองกลางเต็มตัวเลยนะครับ ซึ่งในเกมเมื่อคืนนี้หลายท่านแฟน The Kop ก็คงทราบเฮนเดอร์สัน here we go จากโรมาโน่ ก็เตรียมย้ายไปที่อัลอิติฟากของสตีเวนเจอราร์ด 12 ล้านปอนด์บวก add-on ซึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ ไม่มีชื่อ ในเกมเมื่อคืนนี้ ครึ่งแรกเนี่ย เทรนต์ได้ลงตัวจริง เราได้เห็นเขาถูกส่งลงเป็นกองกลางแทนที่ฟาบินโญเลย แต่ทีมอะครับยังใช้ระบบ invert fullback เช่นเคย ซึ่งคนที่รับหน้าที่ขึ้นมาช่วยเทรนต์ก็คือคอนเนอร์เบรดลีย์ดาวรุ่งนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาแต่ก็ยังดูใกล้ๆกลางๆอยู่นะครับทั้งคู่เลยนะฮะแต่ก็ได้เห็นเรื่องของความรับผิดชอบของเทรนต์มากขึ้นนะครับและเขาดูยังติดภาพการยืน invert fullback อยู่นะฮะก็ต้องให้เวลาเทรนต์อยู่เหมือนกัน เห็นจังหวะลงมา ซ้อนช่วยอยู่ทางขวาบ้างนะฮะ และแน่นอนครับอย่างที่บอกมันอยู่ในช่วงของการปรับตัวอาจจะต้องให้เวลาเทรนต์อีกสักพักหนึ่งแต่ดูแล้วก็ มีโอกาสที่เทรนต์จะยืนกลางยาวๆเหมือนกันนะครับ ส่วน ประเด็นใครจะมาแทนก็ต้องตามมันต่อครับในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับซึ่ง ผมพูดณตรงนี้เลยว่ายังไงต้องซื้อครับไม่ซื้อไม่ได้ครับต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับก็ ประเด็นถัดมา ระบบการเล่นของทีมนะครับก็เปลี่ยนมา 3-2-2-3 ชัดขึ้นเลยนะครับในเกมเมื่อคืนนี้มันเป็นการต่อยอดจากช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วครึ่งแรกเราใช้แบ็คขวาอย่างคอนเนอร์แบดลีย์เป็นตัว invert เนาะ แล้วก็ทางอิบราฮิมาโคนาเต้มาช่วยปิดพื้นที่ เวลาขึ้นเกมรุกในขณะที่ครึ่งหลังเราสลับ มาใช้คอสตาซิมิคาได้เป็นแบ็คซ้ายนะครับ มาเล่น invert full back แทนต้องใช้คำนี้ดีกว่า แล้วคนที่รับบทหนักต้องทางออกมาช่วยคือ จะเร็วควรซากนี่ก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะ แน่นอนว่าระบบมันยังไม่ได้สมบูรณ์หรอกนะครับนักเตะยังขาดความเข้าใจและจังหวะในการเล่นพอสมควรดูอย่างจังหวะที่เสียประตู แซง 2-1 อ่ะ ซิมิคายขยับขึ้นไปหาพื้นที่ตรงกลางผิดจังหวะไปนิดนึงนะครับจนทำให้ ฝั่งซ้ายนี่โอ้มีช่องเบลเลอร์เลยนะครับแล้วเปิดพื้นที่ให้เซบาสเตียนยุงเนี่ย สอดขึ้นมาง่ายๆแล้วก็ล่อเป้าเลยนะครับในจังหวะที่อาจจะต้องบอกว่าสื่อสารกับควอนซ่าไม่ทันกันด้วยนะครับทำให้ ควอนซ่าเองไม่สามารถ ถ่างออกไปช่วยตรงนั้นได้ ตัวรวมถึงตัวริมเส้นอย่างคาลัมสแกนลอนก็ไม่สามารถลงมาช่วย support ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับในขณะที่ตรงกลางอย่างที่บอกครับในข้อที่แล้วการใช้เทรนที่ไม่ใช่กลางธรรมชาติ คือเทรนเขาเป็นกองหลังเนาะมันทำให้ดูฝืนๆเนาะและเหมือนจะ รับบทหนักเกินไปสักหน่อยนะครับเพราะถ้าเอาจริงๆเนี่ยเวลาเทนมีฟาบินโญอยู่เขาก็สามารถเติมเกมสร้างสรรค์เกมได้ดีกว่านี้แต่เกมเมื่อคืนนี้มันดูแบบพะวกพะวงกับเกมรับมากจนเกินไปจนโอกาสเดิมขึ้นมา โอกาสเติมขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย ทำให้ความอันตรายในการจ่ายบอลของเขาลดลงไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ต้องไปเน้นกับการเป็น pre assist ซะมากกว่านะฮะ ประเด็นถัดมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเรื่องของดาวรุ่งเราจะได้เห็นดาวรุ่งได้โชว์ฝีไม้ลายมือในเกม pre-season แบบนี้เกมอุ่นเครื่องแบบนี้ ช่วงอุ่นเครื่องนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างที่บอกว่าจะได้เห็นดาวรุ่งลงเล่น ถ้าไม่นับเบนโดก น่าจะสอบผ่านเนาะ ก็มี2คนที่ดูโดดเด่นนะครับ เมื่อคืนเราก็ไลฟ์สดดูด้วยกันเนี่ย มีเจมส์แม็กซ์คอนเนล เล่นกลางรับให้กับทีมในครึ่งหลัง เห็นการตัดบอลที่ยอดเยี่ยมรวมถึงการ เคลื่อนไหวการรับเป็นรุกก็ยอดเยี่ยม ออกแนวแบบซิมิคัสด้วยซ้ำนะครับที่ขยับขึ้นมาเล่นตรงกลางช่วยเขาเสียสวยเสียด้วยซ้ำนะครับ แต่ด้วยตำแหน่งจริงของเขาคือ น่าจะเป็นหมายเลข8มากกว่าเนาะดังนั้นถ้าหากมีกลางมา ครบเครื่องกว่านี้น่าจะได้เห็น การเล่นอีกแบบของเจมส์แมคคอนเนลได้นะครับ คนต่อมาเลยก็คือจาเรลควอนซ่านะครับ จาเรลควอนซ่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้เยี่ยมนะครับเมื่อคืนนี้ก็เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับเจลมาติฟนะครับถ้าไม่นับจังหวะเสียประตูแซง 2-1 เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับการออกบอลไม่ได้แย่อะไรเลยเป็นเซนเตอร์ที่ ถนัดขวาแต่บางจังหวะอาจจะจ่ายด้วยซ้ายก็มีแล้วก็ไม่น่าเกลียดด้วยซ้ำนะครับ และอาจจะเป็นตัวละครลับก็ได้ที่ขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายให้กับทีม ส่วนคนอื่นๆนะครับที่ลงเล่นเมื่อคืนนี้ก็จะมีบ๊อบบี้คลาร์กคาลัมสแกนลอนคอนนอร์แบตรี่นะครับ ก็อาจจะยังกลางๆอยู่นะครับก็อาจจะยังแบบต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ต้องยอมรับว่าโอกาส ก็อาจจะน้อยลงเหมือนกันเพราะว่าเกมถัดไปครอปน่าจะเน้นเรื่องของความฟิตให้กับตัวผู้เล่นหลักๆซะมากกว่าทีนี้ต้องดูกันต่อครับนะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับสำหรับลิเวอร์พูลในเกม pre-season นะครับอันนี้ก็ ทั้งหมดในเกมเมื่อคืนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับลาทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ